ครับอยู่กับพ่อกับพ่อแหล่
ตัวไม่ยังตัว
พ่อแหล่สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พ่อแหล่ได้งัวแม่นี่คือเอิ้นแม่หยังนี่
ครับ อัน แม่ แม่ทับแล้วล่ะ
แม่ทับแล้วมี
ครับ
มีลูกแล้วเนาะลูกที่ไหนนี่เหรอ
มีลูกแล้ว
ลูกลูก
ลูกสามลูกสามขาท้อง
ลูกสามขาทองนี่เนาะเขาทองนี่นะ
ครับ ท้อง
อืม
ต้องได้หาเดือนแล้ว
โอ้นี่เนาะนี่เนาะพ่อเนาะ
รับประกันให้
อืมประกันทองพร้อมเนาะ
ครับ
ลูกที่เป็นตัวที่สามในท้องนะพ่อเนาะ
ตัว ลูกตัวลูกตัวสามเหรอในท้อง
ในท้องนี่เนาะตัวที่สามเนาะ
เนี่ย
อืม สูงหลายอยู่เด้เนี่ยเนาะพ่อเนาะ หลายวันไหน
สี่สิบบวกอยู่
เนาะสี่สิบบวกเนาะพ่อเนาะ โอ้ลูกผสม ประมันตัวเนี่ย
ครับบามัน
มันไทยไง สีแดงเนาะพ่อเนาะ
ของแท้ล่ะ
สีแดงเนาะ
เออ
อืม แข้งขาดำ
ครับ
เอาพ่อบอกเบอร์ผมได้ไหม
หมื่นหกพันหาครับ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยอ่าประกันท้องห้าเดือนเนาะ
ครับ ครับ
เออประกันท้องพร้อมน้ำเอาพ่อบอกเบอร์ผมเลยนะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
ศูนย์ห้าสองห้า
ศูนย์ห้าสองห้าเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาพ่อแหล่ครับผม พ่อแหล่บันข่าวครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเนาะราคาห้องไว้เนาะครับผม
ครับ
ท้องห้าเดือน
ครับ
ท้องกับพ่อบ้านดิพ่อ
ฟ้องพ่อบ้าน
เนาะ
มาคุ้มฝูงเขา
โอ้สีดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สีดีโค้งดีเอาคุณพ่อครับขอได้ขายครับขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับเมื่อนี้ก็มาอยู่กับตลาดนัดบ้านเข้าครับตรงกับเช้าวันพุธ ที่ เอ้ยเช้าวันศุกร์ เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กับ ตลาดนัดบ้านนาฝายตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ตลาดแห่งนี้ครับ เปิดสองมื้อครับเปิดวันอังคารกับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เป็นมื้อที่สองครับของอาทิตย์นี้ครับคือวันศุกร์ครับผมงัวควายก็เริ่มเข้ามาครับ เป็นตลาดชุมชนนะพี่น้องเด้อตลาดชุมชน ครับกำลังหาซื้อกันอยู่นี่ครับ ครับวันนี้เป็นเป็นแม่สาวสิพ่อ
ลูกตัวที่สามค้านะครับผม
โอ้ลูกที่สามในท้องเนาะ ท้องกับตัวไหนนี่เหรอ
ห้องมาสายเลือดเพิงครับผมเพิงลพบุรีครับ
สายเลือด เพิงลพบุรีเป็นทับท้อยทับแท้เดียว
ครับแท้ครับผม
อ่าทับแท้สายเลือดเพิงเพชรเพิงลพบุรีเนาะ
ครับ
อืมท้องได้จากเดือนเราเหรอเนี่ยพ่อ
ห้องได้ ที่วันที่ยี่สิบหกครับได้แปดเดือนครับ
ยี่สิบหกยี่สิบหก
ที่ถึงเนี่ยครับผม
หกสิงหาเนี่ยอีกเมื่อกี้มือเนี่ยวันจันทร์เนี่ยวัน
ครับผม เออนี่แหละมือสองมือเนี่ยครับผม
วันจันทร์นี่แปดเดือนเนาะ เปิดเท่าไหร่ครับพ่อเนี่ย
เปิดไว้ยี่สิบเก้าครับผม
เปิดไปสองสองหมื่นเก้าพันเนาะเอาเอาบอกเบอร์ผมเนี่ยเดี๋ยวไปดูรายละเอียด เบอร์โทรศัพท์ นี่นี่ โอ้ว่ามันใหญ่เนาะ
ครับผม
ศูนย์
ศูนย์หกหนึ่งสามสี่แปดหนึ่ง
หก
หกเก้าเก้า
เก้าเก้า ศูนย์หกหนึ่งสามสี่แปดหนึ่งหกเก้าเก้าเนาะ
ครับ
ครับผม
พ่อประยุนครับ
เอา พ่อประยูนเนาะครับโทรหาเรานะครับเด้อเนี่ยสูงก็ประมาณร้อย
ร้อยห้าสิบครับผม
ครับเนาะเอาครับผม นี่นะครับเด้อเนี่ยสูง เป็นแม่ท้องแปดเดือนครับยี่สิบหกเนี่ยครบแปดเดือนแล้ว แล้วเปิดไปสองหมื่นเก้า กินยาด้วยบ่นะครับเพิ่นเอาลงกินยาด้วยครับกินยาขวดๆอยู่เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ดู เมียเพิ่นอันงัวเพิ่นมีลูกเนาะบ่ได้อะมันมีลูกเพิ่นกินยาดี ท้องเพิ่นท้องแล้วเพิ่นกินยาดีครับ นี่นะครับเด้อโทรหาครับพอยุนครับผม สองหมื่นเก้า นี่ละ
มันเป็นที่รอบ
ครับนี่เบิ่งข้อของพ่อม้าครับผมเนี่ย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไอ้ มือวันคอยไปช่วย พันหนึ่งไงเฮ็ดครอบอยู่เนี่ย
เราได้มาสามตัวพอมากำลังโทรศัพท์อยู่ครับเดี๋ยวโทรหาเรา
เพราะว่า
ตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าใด
บ่แม่น
จองแล้วตีเนี่ย
มันชื่อ
จองแล้วตี
จองแล้วจอง
เอาเอาเอา
จอง
จองแล้วขายต่อขายต่อคือเขาอีกแล้วมันบอกเขามีคนได้มันบอก
อ่าจองสองตัวนี้แหละเนี่ยแต่ว่าเที่ยวตัวใดตัวนึงแหละเนี่ย
เนี่ย เอาเอาเอาเลยครับเอาเรียกเอาตัวงามๆของเรานะครับ
ครับ
เดี๋ยว ขายหัวก่อนกำลังเว้ากับเพิ่นเนี่ย
เนี่ย ขายงอก่อนขายงอก่อน
เออ
เจ็ดห้า
เรียวยังพอมา
เจ็ดห้านี่นะ
พอมาเปิดเท่าไหร่อะ ตัวละเท่าไหร่
ตัวละแปดพันห้า
แปดพันห้าเนาะสามตัวเอาพอเบอร์พอมาบอกเบอร์หน่อยนะ
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหก
แปดสองสอง
แปดสองสองพ่อมาครับสามตัวแปดพันห้าร้อยบาทตัวละนะครับสามตัวยกขายยกรถได้อีกอยู่ครับ เหนียวโอ้เต็มตูดดีของเราทุกตูดนะครับเนี่ยพี่น้อง แข้งขาดีนาดีเขาเลี้ยงเขาเจ็บนะพ่อมาเนาะ ขุนกินหญ้าเกี่ยวเขาแล้วนี่ก็ กำไรเห็นเห็นครับพี่น้องเอา พ่อมาขอให้ได้ขายครับผม สีแดงแดงบามันแดง ครับอยู่คอของพ่อเหรียญครับผม ข้อของพ่อเหรียญครับพ่อเหรียญได้แม่สาวน้อยงามๆมาครับบือเรื่องดีแข้งขาใหญ่พี่น้องเนี่ยเบิ้ง ครับหัวประมาณเก้าเดือนแปดเดือนครับแปดเดือน คุณเชื่องดีขนาดนะครับหนังหนาซาใหญ่ครับ จิบไปเลี้ยงของคอกแล้วพี่น้องเด้อของพ่อเหรียญทรัพย์ใหญ่เดี๋ยวเปิดราคาเท่าใดเราไปทำแล้วให้ พ่อเหรียญสวัสดีครับผม
ครับผม
สาวน้อยของพ่อเหรียญนั่นเปิดเท่าไหร่นะ
เปิดไว้หมื่นพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนาะพ่อเหรียญเนาะเอาบอกเบอร์นะครับพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าสามศูนย์
สองห้าสามศูนย์
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้าพ่อเหรียญทับใหญ่เนาะเอาไปเบิ่งใกล้ๆอีกทีนึงครับ
ครับ
เราเปิดไว้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับพี่น้อง
หอยเว็บ หอยเว็บกำลังมาหอยเว็บ ผมหาอยู่ว่า
เบิ่งชัดๆทีนึงเนี่ยนี่ล่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเท่าขาหาเรานะครับเด้อพ่อให้เหรียญครับผม แข้งขาดีครับตัวใหญ่ หนาหนังหนา เอาห้อยเหรียญครับขอได้ขายครับผม ครับนี่มาอยู่ของข้อของพ่อหมานพ่อหมานสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
พ่อหมานพ่อกันอยู่ตลาดนัดบ้าน
น้าไฟครับ
บ้านนาฝายเนาะ
เนี่ยครับ
อันนี้แม่ลูกก็เนี่ยพ่อแม่นบ่ อืมครับครับเอาเรากำลังจัดงัวของเราอยู่ครับผม นี่ครับ โอ้สีแดงตัวนี้คืองามตัวนี้พ่อ
ไปไปไป
เอาเอาเอาได้แล้วพ่อได้แล้ว
ไป
เอาได้แล้วพ่อได้แล้ว เอาละ เอา เอาแล้วครับพ่อหมันตัวนี้แม่สาวดีเท่าไรนี่งามๆเนี่ย
แม่เสาผมว่าเปิดไว้สิบแปดห้าร้อยครับ
โอ้หัว งามเลยพ่อหมันเนาะ
ครับเงินแปดห้าร้อย
อืมเนี่ย เบิ่งหูกระโบดเนาะพ่อหมันเนาะ หูโบดสูงหลายไปไหนพ่อเนี่ย
สูงก็ประมาณร้อยสี่สิบ กว่าอยู่หรอกครับ
เนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบตัวอันนี้แม่ลูกนี่เด้
ร้อยสี่สิบ ไม่รู้ผมว่าเดียวนี้ เจ็ดห้าร้อยครับ
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยเป็นแม่ลูกตัวแม่เนาะพ่อหมันเนาะ
ครับลูกตัวเมียครับลูกสวยดี
อืมลูกสีแดงเดี๋ยวลูกอยู่ข้างหลังไปเบิ่งข้างคุณ
ครับ หัวสีตาล
งอสีน้ำตาลเอาพ่อบอกเบอร์เนี่ย
สีตาล หัวสีตาลทุน
ครับเบอร์ประมาณศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสอง
ครับ
ศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้าเอาครับพ่อหมานครับผม ไปเบิ้งทั้งคุณเนาะเดี๋ยวเบิ้งทั้งคุณก่อน สองหมื่นเจ็ดที่พ่อตัวเนี้ยแม่ลูกเนี่ย
ครับครับสองหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับแม่ลูกลูกตัวแม่แม่เขาท่านได้ทับบอกเนาะ โอ้ลูกหนังหนังหนาดี
ลูกหนังดีครับ
ยกเลยนะครับ เอาประมาณครับขอได้ขายนะครับเด้อขอบคุณครับผม
ครับผมครับครับ
ผมก็สวยกันเนาะผมก็มาสวยกัน ครับวันนี้อยู่กับแม่วนแม่วนสวัสดีครับผม แม่วนวันนี้เขามาอยู่กับตลาดนัดบ้านหน้าฝ่ายนะแม่วนเนาะ วันศุกร์วันศุกร์เอาเอาผู้สาวลงมาที่เนี่ย
จ้ะ
เอาคือปล่อยเลี้ยเชือกขายอย่างที่เลยเนี่ย อืมลงมาโชว์โชว์งามเท่าไหร่แม่เนี่ย
หมื่นหนึ่งค่ะ
หนึ่งหมื่น โอ้บางทอกบางห้องบางเอาเนี่ยตัวได้อีกวะ
ต่อได้แน่อยู่
ตัวไหนแน่จากน้อยเนาะอืมแม่มีเบอร์บ่เบอร์ยกพ่อพงบ่
จ้ะ อืม
จำเบอร์ได้บ่
อืมสัน
เอาทั้งขันจำว่าได้ก็ว่าเป็นอย่างแม่เดี๋ยวไปหาเราอยู่อันบ้านอัน บ้านข่าวเนาะแม่แม่บนเราเป็นเจ้าของตลาดอยู่บ้านข่าวน้ำพี่น้องมือมืออื่นเนาะ
จ้ะ อยู่นั่นล่ะ แล้วขายตัวนั้นอยู่
อืมแต่มือนี้เราขายได้เราทำเราเนี่ยครับงานของเราอยู่ด้วยครับเนี่ยเราห้องไอ้มือนึงนึงอ่ะ ถ่ายไกลๆก่อน เนี่ยสาวน้อยสายเลี้ยงงามๆ
ได้งัวผูน้อยมา
น้อยทำใด โอ้เนี่ยหลายเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> โอ้ยเนาะ ครับมาเบิ่งสายเล่ครับนี่ ของห้อยเวฟเราห้องไว้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยพี่น้องเนี่ยเป็นห้อยเป็นห้อยเป็นไอ้ไม่ใช่เป็นหัวตัวผู้ครับเป็น เชลเล่ตัวผู้พี่น้อง ห้องเราห้องไว้ หนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อยพี่น้องสายเชลเล่ครับตันตันครับตันตันเลย ให้เวฟสวัสดีครับผมมาพ่อกับยุตลาดนัดบ้านนาฝ่ายเนาะมือนี่เนาะ สิบสองห้าร้อยปะเตี้ยหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเนาะเอาเปิดเอาไว้เนาะเอาบอกเบอร์ไอ้นะ
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสามสองศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามสองศูนย์
เจ็ดสามสองศูนย์
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดสี่ห้อยเวฟเนาะเอาครับผม ห้อยเวฟม่วงเงาะ ยังโสดเป็นวะ โอ้สวดสวดป้อมเอาเนี่ยครับผู้ใดเด้อผู้บ่าววัยรุ่นครับ
ตั้มได้หลายไปเลยตั้มหลักเลย มีลูกบ่มีลูก
เอาเนี่ยครับตัวหาเราครับเด้อห้อยเวฟม่วงเงาะเห็นว่า
บ้านอยู่ไหน
วัยรุ่นไฟแรง
โอ้ยไกลคนละ
นี่ครับมาถามมึงห้อยดุล
อยากได้อยากได้
ห้อยดุล ของของห้อยดุลดิเนี่ย ของห้อยดุลบ่
ของพี่น้องครับ
เอามันคืออันเดียวกันเด้อ เตี้ยเปิดเท่าไหร่นะให้น้องอันพ่อพ่อน้องอ่ะ
เราเปิดไว้สามหมื่น
เออมาเจ้านี่แหละมาว่าขายรถเอาเนี่ยพ่อน้องสวัสดีครับผม พ่อน้องคือเอาอย่างมามันคือเต็มปรีดีแท้เนี่ย
หัวท้องครับหัวท้อง
เอาเตี้ย
ได้รอบนึงแล้วรอบนึงแล้วครับ
โอ้ทองรอบหนึ่ง
ว่าไว้ ว่าไว้
ว่าไว้เท่าไหร่ว่ามา
ยี่สิบเก้าเจ็ดร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเอา เอาพ่อพ่อบอกเบอร์เนี่ย
ศูนย์เก้าสามห้าห้าหนึ่งสองหกสามหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าสามห้าห้าหนึ่งสองหกสามหนึ่งครับพ่อขนองครับผม
รอบเดียว มาเลยมาเลย ยะ ปิดหัวเราครับ
อย่าง อย่าง ครับก็ดีกับไทยบรรยากาศในเบื้องนะพี่น้องเด้อวันนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับมื้อนี้ครับขอจบคลิปไว้เท่านี้สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ